สวัสดีครับ นักเรียนโรงเรียนวัดมหาบุตรพิทักษ์ถาวรคุณและผู้สนใจทุกคนนะครับ ผมครูชิ้นว่าที่ร้อยตรีภวัตวริศธันวัฒนะยิ่งนะครับครูโรงเรียนวัดมหาบุตรพิทักษ์ถาวรคุณนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นวันอะไรครับ เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ก็สำหรับในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติวันนี้นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรม ชวนนักเรียนคิดสังเกต แล้วดูการทดลองในวันนี้นะครับว่า ผลที่ได้จากการทดลองนะครับ จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ แล้วได้ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องอะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเริ่มเลยนะครับสำหรับเรื่องของการทดลองในวันนี้นะครับครูก็จะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเศษกระดาษนะครับ อยู่ในแก้วใบนี้นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือถุงพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับ นี่เห็นนะครับ เป็นถุงที่ได้จากการดื่มโค้กธรรมดาเนี่ยแหละครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะทำไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับครูมีคำถามคำถามหนึ่งครับเทกระดาษก่อนนะครูมีคำถามคำถามหนึ่งครับ อยากจะถามพวกเรานะครับคำถามที่ครูอยากจะถามก็คือ หนูคิดว่า ถุงพลาสติกใบนี้สามารถที่จะดูดกระดาษติดถุงพลาสติกใบนี้ได้ไหมครับให้เวลาคิดครับ ลองคิดดูนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็น่าจะได้คำตอบกันทุกคนแล้วนะครับ บางคนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะ บางคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ มันไม่น่าจะดูดติด แล้วเรามาดูผลกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละเริ่มเลยนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครูดูทั้งสองด้านเลยนะพลิกให้เห็นชัดเจนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ ว่าถุงพลาสติกเนี่ยดูดกระดาษไม่ติดเลย เห็นไหมครับโอเค ส่วนคำถามต่อไปนะครับ ที่ครูอยากจะถามก็คือสำหรับวันนี้นะครับ เราจะทำยังไงครับที่ทำให้ถุงพลาสติกนี้สามารถดูดกระดาษติดบนถุงพลาสติกนี้ได้นะครับ ครูก็จะมีวิธีการหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ พอทำให้ดูเรียบร้อยปั๊บแล้ว เดี๋ยวพวกเรานะครับ มาดูกันว่าเบื้องหลังของการกระทำนี้มีหลักการวิทยาศาสตร์อย่างไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็สิ่งที่ครูจะทำก็คือครูจะถูครับ ถูถูถูนะครับเป็นการถูธรรมดามากๆนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับมาดูกันซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับนี่เห็นเปล่าฮะ เห็นป่ะครับมีเศษกระดาษติดอยู่ที่ถุงพลาสติกนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวดีกว่าเมื่อกี้อีกนะครับเห็นไหมครับโอ้ สุดยอดมากๆเลยเห็นสังเกตไหมครับว่าเนี่ยแหละครับคือการที่เราขัดถูกับพื้นผิวนะครับซึ่งพื้นผิวที่ครูใช้เนี่ยครับก็เป็นพื้นผิวธรรมดานะครับก็เป็นผ้าธรรมดาแค่นั้นเองนะครับถูกับพลาสติกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับสามารถทำให้กระดาษเนี่ยครับดูดติดกับถุงพลาสติกได้นะครับเห็นไหมครับถุงพลาสติกสามารถที่จะดูดกระดาษขึ้นมาติดได้นะครับเอาละคราวนี้ครับมาดูกันซิว่าแล้วสิ่งที่ทำไปเมื่อกี้สามารถทำซ้ำได้จริงหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับดูกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบที่2กันนะครับพร้อมดูนะครับ ทำเหมือนเดิมครับถูเหมือนเดิมครับ ถูนะครับเหมือนเดิมครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องสามารถทำซ้ำได้ทดลองซ้ำได้นะครับโอเค เอาแค่นี้ละกันมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับ โอ้ ดูดติดขึ้นมาอีกแล้วนะครับเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะเบื้องหลังของ การที่ถุงพลาสติกสามารถดูดกระดาษได้เนี่ยครับมันเกิดจากการที่เกิดแรงไฟฟ้าสถิตขึ้นนะครับไฟฟ้าสถิตคืออะไรคืออย่างนี้ครับเราต้องมีความรู้พื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับว่าวัตถุทุกชนิดนะครับบริเวณพื้นผิวมันเนี่ยจะมีประจุไฟฟ้าบวกประจุไฟฟ้าลบนะครับซึ่งประจุไฟฟ้าทั้งสองอย่างเนี่ยครับ ปกติแล้วจะอยู่ในสภาวะที่สมดุลกันนะครับดังนั้นเมื่ออยู่ในสภาวะที่สมดุลกันแล้วเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะอยู่ในสภาวะที่เป็นกลางไม่สามารถที่จะดูดสิ่งใดได้นะครับแต่การที่เราถูกับพื้นผิวที่เป็นผ้าเมื่อกี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้ประจุนะครับไม่สมดุล อาจจะมีประจุไฟฟ้าบวกมากกว่าหรืออาจจะมีประจุไฟฟ้าลบมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อประจุไม่สมดุลนะครับมันก็เกิดแรงทางไฟฟ้าที่สามารถดูดวัตถุชิ้นเล็กๆอย่างเช่นเศษกระดาษเนี่ยขึ้นมาติดได้นะครับนี่คือไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับ แล้วไฟฟ้าสถิตเนี่ยครับใช้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะครับง่ายๆที่สุดนะครับคือ เรื่องของ เป็นเรื่องของคุณผู้หญิงเป็นเรื่องของคุณผู้หญิงยังไงนะครับก็คืออย่างนี้ครับเวลาที่ผู้หญิงนะครับผู้หญิงหลายคนจะไว้ผมยาวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้สิ่งที่ เวลาที่สระผมแล้วนะครับผมยาวบางคนก็หวีผมหวีผมหวีผมแล้วก็ผมพันกันใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อหวีผมบางคนหวีผมผมพันกันแล้วผมก็จะมีเสียงเปี้ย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 อันนั้นแหละครับคือไฟฟ้าสถิต คราวนี้ครับไอ้ส่วนที่เป็นไฟฟ้าสถิตเนี่ย บริษัทเขาก็เล็งเห็นว่ามันเป็นปัญหาของผู้หญิงดังนั้นผู้หญิงเนี่ยครับ พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าผมเขาเนี่ยจัดแต่งยากบริษัทก็เลยคิดนวัตกรรมขึ้นมาซึ่งเป็นสินค้าที่ใช้ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นั่นคือไฟฟ้าสถิตนั่นเองโดยเขาก็ผลิตสินค้าที่ชื่อว่า conditioner หรือครีมนวดผมซึ่งครีมนวดผมเนี่ยครับใช้เพื่อสำหรับทำให้ประจุไฟฟ้าที่ผมเนี่ยครับเป็นกลางนะครับเมื่อประจุไฟฟ้าเป็นกลางเนี่ยครับผู้หญิงก็จะสามารถหวีผมได้ง่ายและผมก็จะไม่มีไฟฟ้าสถิตนะครับอ้าวแล้วไฟฟ้าสถิตยังมี เหตุการณ์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรื่องไหนอีกบ้างนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราไป ห้างสรรพสินค้าไปตรงบันไดเลื่อนนะครับแล้วก็เกิดไฟฟ้าสถิตแป๊บดังแป๊บเล็กน้อยเหมือนโดนไฟดูดนะครับนั่นก็คือไฟฟ้าสถิตเช่นเดียวกันเพราะ ไฟฟ้าสถิตเนี่ยครับจะเกิดจาก2เหตุการณ์2ปัจจัยหลักๆนะครับนั่นคือ 1 เกิดจากการขัดถูหรือการเสียดสีนะครับ2ครับเกิดจากการที่อากาศแห้งนะครับถ้ามี2ปัจจัยนี้ผสมกันนะครับจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่ายขึ้นนะครับเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มต้นของวิชาวิทยาศาสตร์สาขาใหญ่สาขาหนึ่งนั่นคือวิชาไฟฟ้านะครับซึ่ง มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับนั่นคือ เบนจามินแฟรงคลินนะครับซึ่งเป็นรัฐบุรุษของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับท่านได้ทำการทดลองเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าบนท้องฟ้านะครับและตัวท่านเองนะครับก็เป็นคนที่ประดิษฐ์สายล่อฟ้าซึ่งเป็นการที่นำประจุที่เกิดจากการที่ฟ้าผ่าลงมาเนี่ยครับทำให้ลงสู่พื้นดินได้โดยที่คนทั่วไปไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นเรื่องที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ใกล้ตัวนะครับอยากให้เด็กๆทุกคนนะครับไหนๆวันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับจริงๆแล้วของใกล้ตัวเราก็เป็นของวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายนะครับอยากให้พวกเราได้สังเกต เอะใจแล้วก็ลองคิดตามซิว่าเอ๊ะหลังเบื้องหลังของสินค้าหรือเบื้องหลังของการกระทำอะไรก็ตามมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้กลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ขอขอบคุณมากที่ให้ความสนใจในการรับชมครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ